ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง โคราชหนึ่งต้องปลอดภัย ปฐมวัยโดดเด่น เน้นสร้างทักษะ สมรรถนะเขียนอ่าน เพียรสื่อสารอังกฤษในชีวิตประจำวัน ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองและอำเภอโนนสูง บริหารงานโดย นายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง นายพิชิตสอนคำแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายทิติวุฒินาคุณทรง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดอกเตอร์ปณดาโพธสาลี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แบ่งการบริหารงานเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วย สิบสี่ ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา มีจำนวนบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ดสิบเจ็ด คน มีจำนวนโรงเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โรงเรียน จำนวนผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพันแปดสิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียน สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้า คน นโยบายการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง โดยนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ภายใต้การบริหารงานด้วยโคราช One ADDIE Model ที่พร้อมขับเคลื่อนทุกมิติของการศึกษาให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน เริ่มต้นจาก Input มีการวิเคราะห์ข้อมูลและนโยบายจากทุกภาคส่วนอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ของหน่วยงาน แผนพัฒนาการศึกษา รวมถึงข้อมูลด้านบุคลากร กระบวนการที่เป็นหัวใจหลักใช้ ADDIE Model ในการขับเคลื่อน A. Analyze วิเคราะห์นโยบายและข้อมูลที่จำเป็น D. Design and Develop ออกแบบและพัฒนาแผนงานอย่างเป็นระบบ เช่น นวัตกรรม โมเดลการขับเคลื่อน I. Implement นำแผนงานไปปฏิบัติจริงในทุกโรงเรียน E. Evaluate ประเมินผลการทำงานอย่างต่อเนื่อง R Report รายงานผลเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่แท้จริง กระบวนการที่เข้มข้นนี้ส่งผลให้เกิด Output หรือผลผลิตที่มีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้าง โฟร์ คิว หรือ สี่ คุณภาพที่เป็นหัวใจของความสำเร็จ Quality Student นักเรียนมีทักษะความรู้และคุณธรรม Quality Teacher ครูผู้สอนมีความเชี่ยวชาญและพร้อมพัฒนาตนเอง Quality School โรงเรียนได้มาตรฐาน และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ปลอดภัย Quality Area Office สำนักงานเขตที่มีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับ และทั้งหมดนี้จะนำไปสู่ Outcome หรือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ นั่นคือผู้เรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ ครูและบุคลากรเติบโตในสายอาชีพ และสถานศึกษามีธรรมาภิบาล
ครับการปฏิบัติงานของข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งของเรานั้น ผมได้ให้แนวคิดในการทำงานเพื่อให้มีความสุขและสามารถทำงานมีความสำเร็จ ก็คือแนวคิด no zero day ไม่มีวันไหนที่จะไม่มีความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ทุกๆวันอย่างแน่นอน ขอให้พวกเราได้มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน นั้นหลักคิดสำคัญที่เราจะต้องนำสู่การปฏิบัติร่วมกันหลักคิดที่หนึ่งก็คือ make it right ทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกระเบียบแบบแผน อันนี้คือสิ่งสำคัญเป็นกระดุมเม็ดแรกครับ อันที่สองก็คือ make it good ทำทำงานทำให้ดีทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ อันที่สามก็คือ make it successful ทำให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ในสามประเด็นนี้นะครับก็จะทำให้เรานั้นสามารถปฏิบัติราชการให้เกิดความสำเร็จและก็มีประสิทธิภาพ ส่งผลดีต่อองค์กร ส่งผลดีต่อประเทศชาติอย่างแน่นอนครับ
หลักคุณธรรมและแนวทางปฏิบัติที่สำคัญ สาม ประการ ที่จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด และนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ หนึ่ง ความรับผิดชอบ Responsibility งานสำเร็จ มีคุณภาพ ทันเวลา อุทิศเวลาเสียสละเพื่อองค์กรและส่วนรวม ทำงานโปร่งใส ตรวจสอบได้ บริการด้วยใจและจิตอาสา สอง ความสามัคคี Unity พูดจาไพเราะ ให้เกียรติผู้อื่น เปิดใจยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ทำงานเป็นทีม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมพัฒนา สาม ความมีวินัย Discipline ตรงเวลา แต่งกายเหมาะสมถูกต้องตามระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณีและกาลเทศะ สะอาดเรียบร้อย ปฏิบัติตามข้อตกลงขององค์กร นโยบายและข้อห้าม เจ็ด ประการ สำหรับการปฏิบัติงานที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ หนึ่ง ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สอง ห้ามล่วงละเมิดทางเพศ สาม ห้ามลงโทษนักเรียนที่ไม่เป็นไปตามระเบียบ สี่ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการ ห้า ห้ามพกพาอาวุธเข้ามาในสถานที่ราชการ หก ห้ามทะเลาะวิวาท เจ็ด ห้ามเล่นการพนันในสถานที่ราชการ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งและสถานศึกษาเป็นองค์กรชั้นนำ สร้างคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล จุดเน้นการบริหารงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งสู่ความเป็นเลิศ ได้กำหนดยุทธศาสตร์นโยบายและทิศทางการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ทุกสถานศึกษาปลอดภัยพร้อมสร้างโอกาส สอง ความสามารถปฐมวัยโดดเด่นเน้นความพร้อม สาม ยอมรับวิถีใหม่รวมใจสร้างทักษะในศตวรรษ สี่ เด่นชัดสมรรถนะผู้เรียนเรื่องเขียนอ่าน ห้า ผสมผสานภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ความสำเร็จของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง จากการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ได้รับรางวัลกตปนต้นแบบระดับประเทศ ผลการติดตามประเมินผลการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีมาก ผลการประเมินสถานะการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ พี เอ็ม คิว เอ สี่จุดศูนย์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมุ่งสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งสาม คะแนน ระดับผ่านดีเยี่ยม เพิ่มจากปีที่ผ่านมาบวก สองจุดหนึ่งแปด คะแนน ผลการทดสอบ โอเน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นักเรียนได้คะแนน โอเน็ต เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน แปดสิบสอง คน เพิ่มจากปีที่ผ่านมา สิบ คน นักเรียนได้คะแนน เอ็น ที เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน แปดสิบแปด คน และยังได้รับรางวัลที่ทรงคุณค่าในระดับชาติ และระดับนานาชาติเป็นจำนวนมาก อันแสดงให้เห็นถึงผลการพัฒนาผู้เรียนที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ได้จัดงานภาพความสำเร็จการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติปิซ่า จังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับเกียรติจากดอกเตอร์เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานและมอบเกียรติบัตรณห้องโคราชฮอสอง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้นักเรียนทุกคนเรียนดีมีคุณธรรม